พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เกษตรกรรุ่นใหม่สู้ภัยแล้ง ปลูกพืชใช้น้ำน้อย สร้างรายได้งาม เสียงลมพัดแผ่วเบา แสงแดดยามบ่ายสาดส่องไร่นาที่เคยแห้งแล้ง ผมชื่อดินครับ หลายปีก่อนที่นี่เคยเป็นเหมือนทะเลทราย มองไปทางไหนก็เจอแต่ความสิ้นหวัง ภัยแล้งซ้ำเติมชาวบ้านซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนถอดใจ ทิ้งที่นาไปทำงานในเมือง แต่ผมคิดต่าง ผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก ผมเริ่มศึกษาหาความรู้ ลองผิดลองถูก หาพืชที่ใช้น้ำน้อย ทนแล้งได้ดี ผมคุยกับนักวิชาการ อ่านงานวิจัย แล้วก็ตัดสินใจ ปลูกอินทผลัม ตอนแรกคนรอบข้างก็ส่ายหน้า บอกว่าบ้าไปแล้ว อินทผลัมมันปลูกที่ทะเลทราย ไม่ใช่ที่นี่ แต่ผมไม่ฟัง ผมเชื่อมั่นในข้อมูลที่ศึกษามา ผมลงมือทำอย่างตั้งใจ ดูแลต้นไม้ทุกต้นเหมือนลูกในไส้ คอยสังเกตอาการ เรียนรู้การให้น้ำให้ปุ๋ยที่เหมาะสม ปีแรกผ่านไปอย่างยากลำบาก ต้นอินทผลัมบางต้นก็ตาย บางต้นก็ไม่โต แต่ผมไม่ยอมแพ้ ผมเรียนรู้จากความผิดพลาด ปรับปรุงวิธีการ แล้วก็ปลูกใหม่ จนในที่สุด 2 ปีผ่านไป อินทผลัมของผมเริ่มออกผล ภาพที่ผมเห็นในวันนั้น มันเกินกว่าที่ผมเคยฝันไว้ พวงอินทผลัมสีทองอร่าม ห้อยระย้าเต็มต้น มันคือรางวัลของความอดทน ความพยายาม และความไม่ยอมแพ้ รสชาติของอินทผลัมที่ผมปลูก หวานฉ่ำ หอมอร่อย เป็นที่ต้องการของตลาด ผมเริ่มขยายพื้นที่ปลูก สร้างแบรนด์ของตัวเอง สอนคนในชุมชนให้ปลูกอินทผลัมอย่างถูกวิธี จากวันที่เคยสิ้นหวัง วันนี้ไร่อินทผลัมของผม กลายเป็นแหล่งสร้างรายได้ที่สำคัญของชุมชน คนหนุ่มคนสาวที่เคยทิ้งบ้านเกิด กลับมาทำไร่ทำสวน ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ผมเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ สิ่งสำคัญคือ ใจที่ไม่ยอมแพ้ ความรู้ที่ต้องแสวงหา และความมุ่งมั่นที่จะลงมือทำ อย่ากลัวที่จะแตกต่าง อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะในทุกๆความล้มเหลว มันคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้เสมอ